อ่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามเรื่องของลุงสมนิจกันต่อดีกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็มีการจับกุมได้แล้วนะคะ
อืม
อยู่ที่หมอชิด ซึ่งตำรวจนะคะสันนิษฐานนะคะว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าลุงน่ะเห็นข่าวตัวเองแล้วล่ะ
ค่ะ
เรื่องที่ว่าลุงโกหกหรือเปล่านะ
เออ
เพราะว่าเจ้าของบัตรเนี่ยเขาโผล่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวยกมือไหว้ขอโทษเลยนะคะ บอกว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเจตนาเนี่ยไม่ได้อยากจะโกหกหรือว่าสร้างเรื่องอะไรทั้งนั้น แต่ถามว่า
โอ้โฮ
ทำไปทำไมเนี่ยลุงก็ยังอึกอึกอักอักอยู่
เออ ยังวกไปวนมาอยู่
อ่านี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนั้นกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็ขอโทษครับทุกคนครับทุกเพจผมไม่มีบัญชีบัญชีผมไม่มี กระเป๋าเอกสารผมหายหมดเลย
นี่
เหลือแต่บัตรประชาชนใบเดียว
มีเอทีเอ็มไหมที่จะไปแล้วถ้าเกิดประชาชนที่โอนตังเข้าบัญชีของลุงแล้วเนี่ยสามารถไปเบิกเงินมาได้ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีครับผมไม่มีบัญชีผมไม่มี เอ ที เอ็ม ผมนี่มีพี่ผู้หญิงมาให้ผมสามร้อยผมซื้อผมยอมรับว่า
นี่ให้ตอนไหนเนี่ยสามร้อยเนี่ย
เมื่อใกล้ๆเจ็ดโมงผมก็ซื้อ
ใครคนให้
พี่ผู้หญิงเข้ามาที่ว่าเขามาดูดูดูที่ว่าที่ว่าเขาดูในข่าว
ที่มาดูมาดูมาดู
ก็ยังได้เงินอยู่เห็นไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ บอกว่าประมาณเจ็ดโมงนะคะ ไปอยู่ตรงที่ตึกถล่มนั่นแหละ
เออ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาแล้วก็อาจจะจำได้นะคะจากภาพข่าวแล้วก็อ๋อลุงมานั่งรอภรรยาอยู่ก็ให้เงินไป
อืม อืม ให้เงินด้วยความเห็นใจนะคะสงสาร
อืม จริงๆนะข่าวถามนะลุง
ว่า
กินเหล้าหรือเปล่า
ดื่มมาไหมเนี่ย
เออไม่ไม่ไม่อะไรเงี้ยเอาจริงๆลุงพูดจริงๆเลยมีมีแบบสักหน่อยไหมลุงบอกกักเดียว
อืม นิดหนึ่ง สีขาวๆนิดหนึ่ง
เออ นี่แหละคุณผู้ชมอืม
อ่ะเรื่องนี้ท่านพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ค่ะ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันนะคะ ว่าจะดำเนินคดีกับลุงสมนิจทุกข้อหาในความผิดที่พบเลยอะค่ะ แล้วก็ฝากเตือนด้วยนะคะ ประชาชนหรือใครก็ตามจะมาใช้โอกาส จะเรียกว่าฉวยโอกาสได้ไหม จังหวะนี้ค่ะที่หลายคนเขามีเป็นผู้ประสบภัยกัน แล้วมาอ้างแบบนี้มาหลอกสร้างความสงสาร สร้างขอความเห็นใจไปเล่นกับความรู้สึกของคนที่เขาต้องการที่จะ ช่วยที่ต้องการจะบริจาคอันนี้ถือเป็นความผิดฐานฉ้อโกงนะ
อืม
แล้วถ้าหากว่าออกตามสื่อไปผิดพรบคอมอีกค่ะ เพราะฉะนั้นดูเคสนี้เป็นเยี่ยงอย่างอย่าทำ
แล้วทีนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าตำรวจเนี่ยเขาถือบัตรของน้องผู้หญิงเอาไว้นะคะน้องน้องมายนะคะถ้าจำไม่ผิดขออภัย
ค่ะ อืม
เนี่ยลุงสมนิจเขารักจริงๆ
บัตรนี้เหรอ
เขาพกไว้ตลอดเวลาเพราะว่าพอตำรวจไปค้นตัวก็ไปเจอบัตรจริงๆนะคะเป็นบัตรของบริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นของผู้เสียหายนะคะลุงเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วบัตรเนี้ยเจอบนถนนลาดพร้าวนะคะพอเจอปุ๊บลุงก็พกติดตัวไว้ตลอดนะคะแล้วก็อ้างค่ะว่าโอ้เขาเป็นภรรยาอันเนี้ยเออก็ยอมรับแล้วนะคะ
อืม ยังเก็บไว้ อืม คนในรูปเนี่ยนะ อืม
ซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังแล้วบอกว่าเขาเนี่ยคืนบัตรพนักงานไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
เออแล้วทีนี้พอไปตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง
อืม
นะคะก็พบว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยลุงสมนิจเนี่ยก็มีประวัติข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับด้วยทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้
อืม อืม
แล้ววันนี้เจ้าตัวเขามาแล้วเนี่ยไปกุว่าเขาเป็นภรรยา
อืม
จะพูดอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะไปดูค่ะ
ชาลีตลาดลาดพร้าว
เก็บได้เมื่อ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 ไหร่
เกือบปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ครับ
เคยรู้จักกันมาก่อนหรือไม่เนี่ย
ก็ไม่รู้แต่ผมก็
แล้วไปอ้างเขาว่าเป็นภรรยานี่เจอตัวจริงแล้วขอโทษเขาหรือยัง
ขอโทษแล้วครับก็บอกว่าต่อไปนี้ผมผมขอโทษผมเป็นเรื่องผิด
อืม
โอ้โหพกติดตัวตลอดเวลาด้วย
ใช่
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมก็คือทางผู้เสียหายชื่อว่าคุณกรวิภาหรือว่าคุณไมค์ค่ะอายุประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีเธอไปแจ้งความที่สน.บางซื่อเพราะว่าเห็นจากข่าวเนาะหลายคนก็มาบอกเธอว่าเนี่ยมีคุณลุงคนนี้มาแอบอ้างแล้วอ้างว่าเธอเป็นภรรยาตั้งท้องสี่เดือนเป็นผู้สูญหายในเหตุแผ่นดินไหวอยู่ภายใต้ตึกสตงที่พังถล่มลงมาทำให้ประชาชนไปบริจาคให้ลุงก่อนจะมาทราบในภายหลังว่าทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกไม่เป็นความจริงนะคะแล้วก็โดนความผิดไป
มีการเอาเงินส่วนนี้คืนให้กับคนที่
บริจาค
บริจาคแล้วเรียบร้อยแต่ตำรวจบอกไม่ได้จ้ะเพราะถือว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้วเพราะฉะนั้นยังไงลุงก็มีความผิดเรื่องของการฉ้อโกงแล้วตำรวจเนี่ยโทรศัพท์หาคนนั้นด้วย
คนที่ให้เงิน
ใช่
คือไม่เฉพาะแค่น้องไมค์ที่เป็นผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบัตรที่ไปแอบอ้างนะคนที่เคยเอาเงินให้ลุงตำรวจก็เชิญมาเหมือนกันค่ะเพราะว่ายังไงลุงก็ต้องถูกแจ้งข้อหาฉ้อโกงด้วยส่วนหัวหน้างานของผู้เสียหายนะคะบอกว่าตัวผู้เสียหายเองเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้ทราบเรื่องมารู้ช่วงกลางวันแล้วค่ะมีคนไปบอกก็เลยพากันมาแจ้งความที่สถานีตำรวจอยากให้ประชาชนเสพข่าวอย่างมีสติด้วยนะคะค้นหาความจริงอย่างละเอียดเพราะว่ามันเป็นผลลบกับคนที่ถูกแอบอ้าง
ใช่ค่ะรวมไปถึงครอบครัวที่ทราบข่าวด้วยคุณผู้ชมทีนี้พูดถึงครอบครัวผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ไปที่สกลนครไปพูดคุยกับแม่สิริพรซึ่งเป็นแม่ของน้องมายนะคะก็ถามคุณแม่เลยบอกคุณแม่ตอนแรกนะใครเป็นคนแจ้งนะคะแม่บอกเอาจริงๆนะตอนนั้นเนี่ย ตกใจอ่ะแล้วก็ช็อกมากนะคะตอนนั้นอยู่โรงเรียนค่ะไปทำงานด้านเอกสารแล้วทีนี้พอทราบข่าวปุ๊บโอ้โหคุยกับแฟนเลยว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไปหาลูกที่กรุงเทพแล้วล่ะนะคะแต่ปรากฏว่าลองโทรศัพท์
ค่ะ
หาลูกเอาโทรติด
ลูกรับสาย
ลูกรับสายบอกหนูสบายดีหนูไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเออคุณแม่บอกโอ้โหใจชื้นขึ้นมาเลยแล้วก็งงว่าลุงสมนิจเนี่ยทำแบบนี้ทำไม
มาแอบอ้างเนาะค่ะเนาะ ว่าลูกเราเนี่ยเสียชีวิตเพื่อที่จะอยากได้เงินในส่วนนี้นะคะทำไมทำทำเกินไปหรือเปล่า
คนเขาบริจาคตั้งเยอะแยะ
ใช่ไหมค่ะนั่นแหละเพื่อที่จะอยากได้เงินในส่วนนี้น่ะนะทำไมคุณถึงทำแบบนี้น่ะนะ ก็อยากให้เขาแบบ อุ้ยมีสามัญสำนึกหน่อยทำไมเอาชื่อของลูกเราไปแอบอ้างแบบนี้นะคะ
แล้วแล้วตอนนี้ได้โทรคุยกับน้องเขาอย่าง
โทรแล้วน้องกำลังออกมากับหัวหน้างานบอกว่าจะออกมา อ่าสถานีตำรวจมาแจ้งความมาแจ้งอะไรนี่แหละว่ามัน
แจ้งไว้เป็นหลักฐานเนาะ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงค่ะ
อ่ะรู้ความจริงอย่างน้อยลูกปลอดภัยนะคะแต่ในมุมหนึ่งแม่บอกว่าก็อยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างได้ตอนนี้ลูกสาวก็ไปแจ้งความกับตัวของนายสมนิจแล้วแล้วก็จะเอาผิดกับบริษัทด้วยนะบริษัทที่เป็นเจ้าของบัตรประจำตัวพนักงานของน้องอะค่ะเพราะว่าคือเขาก็คืนตามขั้นตอนแต่ทำไมบัตรมันถึงไปล่วงหล่นจนทำให้มีคนไปเก็บมาแอบอ้างแบบนี้ได้แล้วอีกอย่างบัตรหม่ดอายุตั้งแต่ปีหกสามไปแล้ว
อืม ใช อืม คือคุณแม่บอกว่าแทนที่จะทำลายทิ้ง
ตอนพนักงานเอาไปคืน
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ในขณะเดียวกันที่นนทบุรี ปรากฏว่ามีทางด้านของคุณมณีรัตน์นะคะ อายุ สามสิบสาม ปี เธอบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของลุงสมนิจค่ะ
อืม
วันนี้นะคะก็มีโอกาสได้มาเปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าตัวเธอนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวง คุณมณีรัตน์เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าเธอไม่ได้ติดต่อพ่อมานาน เจ็ด เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพ่อไปอ้างด้วยว่าภรรยาเนี่ยติดอยู่ใต้ซากตึก
อืม ค่ะ
แล้วก็ท้องสี่เดือนนะคะ
อืม
ทีนี้เธอไปเห็นพ่อจากการไลฟ์ของของนักข่าว
เห็นในข่าวอ่ะเห็นที่นักข่าวเขาไลฟ์ตกใจสิคะอ้าวนั่นพ่อเราเองเนี่ยนะคะแล้วบอกว่าใครที่เจอพ่อเนี่ยให้ช่วยติดต่อกลับด้วยแต่ทีเนี้ยเธอบอกว่าคือมีคนเขาตามหาใช่ไหมบอกให้ตามหามีเจอครอบครัวเจอพ่อให้ติดต่อกลับปรากฏว่าเธอบอกเธอไม่รู้เรื่องนะคะแล้วพอเรื่องแดงขึ้นมาคนก็ต่างพากันมาว่าเธอว่านี่สมรู้ร่วมคิดกับพ่อใช่ไหมอ่ะโดนไปด้านนี้ซะอีก
เออ อืม อืม
บอกเป็นมิจฉาชีพไปหลอกเงินเอาคนอื่นใช่ของคนอื่นใช่ไหมเธอยืนยันว่าเธอไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะ
สิ่งที่เขากำลังทำทำอยู่เขาต้องการอะไร แล้วเขาไปนั่งรอตรงนั้น สองสาม วันเพื่ออะไรค่ะหนูก็ไม่ทราบในเหตุผลตรงนี้ ในส่วนของเรื่องมิจฉาชีพหรือเงินบริจาคอะไรทางนี้หนูหนูไม่ทราบเลยว่าเขารับบริจาคกันทางไหน หรือว่ามีใครที่โอนเงินให้แกอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูอยากเห็นหลักฐาน ว่าโอนให้แกยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า คือหลักฐานว่าแกไปเรี่ยไรขอเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้กระแสมันก็โจมตีมาทางหนูว่าหนูกับพ่อเป็นรวมหัวกันเป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือกระแสก็มาที่หนูด้วย ว่าหนูรู้เห็นเป็นใจกับพ่ออะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ได้ติดต่อกันมา เจ็ดถึงแปด ปีอันนี้คือเรื่องจริง ไม่ใช่ว่าไม่ได้ติดต่อกันเพราะว่าพ่อไม่มีโทรศัพท์ณ ตอนนี้ค่ะ
คือพ่อเราก็ไม่มีโทรศัพท์เลยใช่ไหม
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะ
อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วยนะคะน้องก็น้ำตาคลอเลยนะคะบอกว่าตอนนี้ครอบครัวก็ติดต่อมานะคะเพื่อสอบถามเรื่องของพ่อเพราะว่าญาติเองเนี่ยนะคะก็ตามหาพ่อมานานเหมือนกัน
อืม
โดยระบุนะคะบอกว่าพ่อเนี่ยหายออกจากบ้านไปหลายปีแล้วก็มีปัญหาติดสุราค่ะตัวเองก็ต้องขอโทษสังคมด้วยนะคะกับสิ่งที่พ่อทำลงไปแต่ก็ขอให้เข้าใจด้วยนะคะว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องตัวเองแค่โพสต์เพื่อที่จะตามหาพ่อไม่ได้คิดที่จะหลอกลวงใครนะคะแล้วก็ขอให้คนที่พยายามโยงตัวเองเข้ามาในเรื่องนี้หยุดกล่าวหาได้แล้วค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมให้ความเป็นธรรมด้วย
อ๋อ อืม ค่ะแต่ทีนี้อีกด้านหนึ่งก็อยากจะขอความเป็นธรรมด้วยเหมือนกันก็คือที่เห็นเสื้อที่ลุงใส่อะค่ะแล้วมันมีโลโก้ของทีสการ์ดอยู่ทางบริษัทรักษาความปลอดภัยทีสการ์ดเขาก็เลยประกาศออกมาแบบนี้ว่าทางด้านของนายสมนิจเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทมาตั้งแต่
อืม
ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกเจ็ด แล้วหลังจากที่มีรายงานว่าบุคคลนี้มาสวมเสื้อที่เป็นสีสะท้อนแสงเสื้อจราจรนะคะแล้วก็มีตราโลโก้ของทางบริษัทอยู่นี่ถือเป็นการนำไปสวมใส่โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีการออกมาปรากฏตามสื่อต่างๆด้วยทำให้เกิดความเข้าใจผิดบริษัทย้ำแบบนี้ว่านายสมนิจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับบริษัทแล้วก็ขอแจ้งสำหรับผู้ที่ติดตามข่าวสารผ่านทุกช่องทางออนไลน์ได้ทราบด้วยนะคะเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดทางบริษัทจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน
อืม